พี่โมโมอิยังไม่เสร็จอีกเหรอ อย่ามาเร่งสิ แค่พิมพ์ตรงนี้ก็เสร็จแล้วล่ะ เหลือแค่สองนาทีเอง จะไม่ให้เร่งได้ยังไงกันเล่า ที่ถูกต้องก็คือ เก้าสิบหก วิค่ะ พอประโยคนี้จบจะเหลือแค่ เก้าสิบสอง วิ รู้แล้วรู้แล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เทสแบบง่ายๆ เอ้า โอเค ไม่เจอบั๊กเลยโมโมอิ โอเคเลย งั้นส่งแล้วนะ อัปโหลดไฟล์ใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาที อลิซึ เหลือเวลาอีก สิบเก้า วินาที ขอขอร้องละ ส่งสำเร็จแล้ว ส่งผลงานเข้าร่วมนิทรรศการ ร่วมผลงานมิเลเนียมไพรส์ ทำได้แล้ว เฮ้ย หวุดหวิดเลย จากนี้ก็แค่ก็เหลือแค่รอฟังผลอีกสี่วันใช่ไหม สำเร็จแล้วกำหนดการก็จริง แต่ไม่รู้ว่าผลพันหรอกนะ ในอีกสี่วันเราจะได้รู้กันว่าเราถูกไล่ออกจากห้องหรือจะได้อยู่ต่อ เพราะงั้นก็เลยอยากเสนออะไรหน่อยนะ เราใช้เวลาที่เหลือมาอัปโหลด test ซากาโรนิเคิลกันเถอะ หืม ทำไมล่ะ ไม่ได้อยากไม่อยากรู้รู้ผลลัพธ์จากคนอื่นหรอกเหรอ การประเมินของคณะกรรมการ ถึงอย่างนั้นก็เถอะมันออกจะน่ากลัวอยู่นะ ถ้ามีคอมเมนต์แย่ๆอีกแล้วก็ พูดอะไรล่ะนั่น เราไม่ได้ตั้งใจทำเกมนี้เพื่อเล่นสนุกกันเองหรอกเหรอ หรือลงประกวดในงานมิเลเนียมไพรส์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่นา มั่นใจในผลงานหน่อยสิ เราทุ่มเทกันสุดตัวเลยนะ มันก็จริงอยู่หรอก อืม อัปโหลดเลย หืม สิ่งที่เรียกว่าผลงานก็ต้องได้รับการประเมินจากคนอื่นถึงจะเสร็จสมบูรณ์ และฉันก็อยากให้เกมของพวกเราสมบูรณ์แบบด้วย ยูจัง ไม่เป็นไรหรอก ถึงจะมีคอมเมนต์แย่ๆ เหมือนคราวที่แล้วอีก แต่เราก็ทำเต็มที่แล้ว และฉันก็ได้อยู่กับพวกเธอแล้ว ไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไง ฉันก็รับได้ ฉันไม่เป็นไรจริงๆ งั้นอัปโหลดเลยนะ เดี๋ยวก่อนสิ ส่งไฟล์สำเร็จแล้วกว่าจะมีคนมาคอมเมนต์ก็น่าจะใช้เวลาสัก สองสาม ชั่วโมง ระหว่างนี้มาพักหน่อยไหม เออเอาสิ เอออลิสึทำไมนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ล่ะ กำลังรออยู่ค่ะ คนอื่นเริ่มดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันแล้ว อลิสึก็เลยสงสัยสินะคะ ถึงจะนั่งรอ แต่เราก็ไม่ได้รีวิวหรือ feedback ใจจริงจากคนที่ตั้งใจเล่นเกมจริงๆหรอก จะรอค่ะ ฉันก็ด้วย ยังไงก็กลัวจนนอนไม่หลับอยู่ดีนะ รอขอรอด้วยดีกว่า อืม ฉันก็เริ่มตื่นแล้วเหมือนกัน เออ จริงๆต้องบอกว่า กังวลมากกว่าตื่นเต้นนะสิ เป็นคนเสนอให้อัปโหลดเองแท้ๆ แล้วจะมากังวลทำไมนะ เอ๊ะ มีคนคอมเมนต์แล้ว ไหนๆว่าไงบ้าง นี่มันเจ้าของเกมรางวัลยอดแย่ที่หนึ่งของปีนี่นา นึกว่าจะเลิกทำเกมไปแล้วซะอีก ยังกล้ามาปล่อยต่ออีกเหรอ ฮ่าฮ่าอลิสึอย่าคิดมากนะ ค่ะ ติดต่อมาคิ ฉันจะไปปล่อยลำแสง ใส่บ้านเจ้าของไอพีนี้ซะหน่อยเดี๋ยวกลับมานะคะ ทำแบบนั้นไม่ได้นะ อืม มันก็แค่คำพูด คนที่ยังไม่ได้เล่นเกมไม่ต้องใส่ใจหรอก ถึงภาคแรกจะล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่ก็ไม่ใช่เกมทั่วไปที่ไม่มีอะไรใหม่ ฉันคาดหวังแล้วล่ะว่าภาคสองจะมีความแปลกใหม่ที่พัฒนาขึ้นอย่างไรบ้าง โอ้ ในที่สุดก็มี combat ที่เข้าท่านะ feedback กลัวจังตอนที่เกมจะจบ ฉันในอนาคตคิดอะไรอยู่ จะเกลียดตัวเองในอดีตที่โหลดเกมนี้มาไหม หรือจะคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของปีนี้แล้ว ตอนได้เล่นเกมนี้ทำให้ฉันคิดครั้งแรกว่าเกมนี้มันคือโรคร้าย มันเจ็บปวดตลอดการเล่น แต่ทำไมกันนะ รู้ตัวอีกทีก็โหลดมาเล่นอีกแล้ว ยอดไปเลยมีคนคาดหวังเกมของเราด้วย โดยรวมแล้วทุกคนคาดหวังตื่นเต้น เหมือนกันว่ากำลังดึงระเบิดเวลาที่ยังไม่ได้เปิดเลยละ หรือมันคือจิตวิทยากันนะ เหมือนเราอยากลองเหยียบกับระเบิดแม้รู้ว่ามันคือระเบิดไงล่ะ เอาล่ะ อีกสองชั่วโมงจากนี้ฉันจะต้องไปฝึกทำข้อสอบหรือไม่ก็เล่น ที เอส ซี สอง ระหว่างสองอย่างนี้ ฉันเลือก ที เอส ซี สอง ของมันแน่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ข้อสอบมีไว้ทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ก็ไม่ได้เล่น ที เอส ซี สอง ตั้งสองชั่วโมง ใครจะไปทนได้ล่ะ แต่แต่แต่ไปทำข้อสอบน่าจะดีกว่านะ มียอดดาวน์โหลดถึง สองพัน ครั้งแล้วเหรอเนี่ย แปลกจัง ฮ่า ถ้าทางเว็บนี้เว็บดังลงข่าวเราปล่อยให้ดาวน์โหลดเกมนะ อ่า ตอนแรกฉันก็อยากให้มีคนสนใจ แต่ตอนนี้ชักเริ่มรู้สึกกลัวแล้วสิ ใจเต้นเลยค่ะ วู้ อกอีแป้นจะแตก เพราะทั้งความคาดหวัง ทั้งกังวลเลย ฮะ หัวใจโมโมอิระเบิดออกมาเหรอคะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ฉันซะหน่อย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เครื่องเล่นเกมระเบิดเหรอ หรือว่าเล่นนานเกินไป ไม่ใช่หรอก นี่มันกระสุน สิบสามจุดเก้าเจ็ด มิลลิเมตร ของรุ่นพี่คาริน พบการโจมตีระยะไกลมาจากทิศทาง สิบเอ็ดนาฬิกา หน้าห้องชมรมระยะห่างประมาณ หนึ่งกิโลเมตร หรือว่าจะมาแก้แค้นเรื่องคราวก่อน อลิสึยิงตอบโต้ค่ะ ไม่ได้หรอก อลิสึ เราจะออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า ที่นี่มีคุณครูอยู่ด้วยและที่สำคัญ การต่อสู้ห้องชมรมของเราพังแน่ พี่โมโมอิ ข้างนอกมีกลุ่มสภานักเรียนมาแก้แค้นเรื่องกระจกงั้นเหรอ เราเรารู้สึกผิดเหรอ แต่จู่ๆบุกมาแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย ออกไปข้างนอกกันก่อนเถอะ คุณครู ค่ะ อลิสึฉันกับยูสึจะอยู่ข้างหน้าเอง เข้าใจที่สื่อใช่ไหม ค่ะ อลิสึปกป้องคุณครูและทุกคนเอง ดีละไปกันเลย เฮ้ เราหนีพ้นแล้วมา เราหนีพ้นแล้วหรือยังนะ นี่ทำไงต่อกันดีล่ะ ไหนๆก็ส่งผลงานชิงงานมิเดียมไปแล้ว เราหนีแบบ จนกว่าประกาศจะผลประกาศผลดีกว่าไม่ได้หรอกนะ มิโดริ เป็นอย่างนี้เองเหรอ ก็ว่าอยู่ทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้ ทั้งที่สั่งการเด็กๆพวกนี้แล้ว ก็มาโจมตีคลังที่ถูกยึดมิลเลนเนียมด้วย เป็นฝีมือคุณเองหรอกเหรอ ต้องเรียกว่ายังไงนะครูใช่ไหม ตัวเอกของข่าวลือที่อาคาเนะไปสืบมาดูเหมือนว่าข่าวลือจะไม่เกินจริงนะ เธอก็เป็นเด็กเหมือนกันนั่นแหละ เด็กที่ไหนกันล่ะฉันอยู่ปีสามแล้ว เดี๋ยวสั่งสอนให้ ดูเลยว่าคนที่เรียกฉันว่าเด็กต้องเจออะไรบ้าง ใจเย็นก่อนหัวหน้า ไม่เคยเจอแบบนี้นะคะ ไม่คิดว่าจะยังมีใครเรียกรุ่นพี่ว่าเด็กอยู่อีก เออ ก่อนที่จะเสียฟอร์มแต่เอาเถอะเด็กที่ถืออาวุธชิ้นใหญ่อยู่ตรงนั้น เธอนั่นแหละ เรียกอลิสึเหรอคะ ใช่ เธอไม่เหมือนใคร ใจกล้ามากที่มายิง ซี เอ็น ซี ของเรา ฉันต้องคุยกับเธอหน่อยละ อลิสึรู้จัก แพท pattern นี้ค่ะ ไม่เคยมีใครทำให้ฉัน ทำกับฉันแบบนี้มาก่อน นี่คือการสารภาพรัก น้องเมดมีใจให้อลิสึ พูดบ้าอะไรของเธอน่ะ อีกอย่าง เธอเรียกใครว่าน้องเมด อยากตายหรือไงฮะ น่ากลัวจัง เฮ้ยไม่หัวร้อนชะมัด แต่ก็ดีเหมือนกัน ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ จะไม่เข้าใจผิด แต่ไม่ได้มาแก้แค้นเพราะโดนพวกเธอยิงหรอกนะ ถึงจะดูหยาบคายอยู่บ้าง แต่มันก็เป็นภารกิจของ ชอบธรรม และพวกเธอต้องเผชิญหน้ากับพวกเราให้ได้สำเร็จ ฉันไม่ได้มา มีความเครียดแค้นอะไรกับเธอหรอก แต่ฉันสนใจน่ะ สนใจงั้นเหรอ หรือต้องเรียกว่าการยืนยันหรอมั้ง เอาเลย ถ้าสู้กับฉันแล้วชนะ ฉันจะยอมถอยให้ การมายืนยันเองกับตามันก็เข้าใจง่ายกว่าเป็นการสืบ พวกเธอคิดว่ายังไงล่ะ เข้าใจแล้วค่ะ โอ้ ฉันชอบ energy ของเธอจังแฮะ เหมือนกิจกรรมต่อสู้ผู้กล้าเดี่ยวเลยนะคะ เข้าใจแล้วค่ะ ส่งผู้กล้าอะไรน่ะ ครั้งก่อนพื้นที่ไม่กว้างพอและฉันมีภารกิจที่ต้องหากระจกให้ได้ก็เลยไม่ได้ใส่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ถ้าตอนนี้แล้วก็ จะใส่ไม่ยั้งเลยชัดพลังเวทร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มัน ลำแสงทำลายล้าง ว้าว พลังที่ยิ่งใหญ่ ผนังด้านนอกอาคารหายไปหมดเลยค่ะ ยอดไปเลยอาริสึ ไม่เคยเห็นพลังจากอาวุธที่รุนแรงแบบนี้มาก่อนเลย ปราบได้แล้วเหรอ อาริสึจังมาพูดประโยคนี้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ ขอพูดใหม่แล้วกัน รุ่นพี่เนรุชั้นปีที่สาม ถูกปราบไปแล้วหรือยังคะ ไม่นะ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก ถึงนี่ไม่ใช่อาวุธธรรมดาทั่วไป แต่ก็ทำได้แค่นี้แหละนะ ชาร์จพลังอีกครั้ง ก็บอกแล้วไงว่าทำได้แค่นี้ อาวุธของเธอแข็งแกร่งมาก แต่พลังจากการเหนี่ยวปืนต้องรอ สองถึงสาม วิ ถึงจะยิงออกไปได้ และก็เพราะมีพลังที่ยิงที่รุนแรง เธอก็ยิงไม่ได้หากอยู่ใกล้ฝ่ายตรงข้าม ไม่งั้นตัวเธอก็จะพลอยได้รับความเจ็บเสียหายไปด้วย และคนที่เอาชนะฉันในระยะห่างแค่นี้ ก็หาทั่วไปในโคยีตอสไม่มีสักคน ไม่สิ ไม่มีเลยต่างหาก อาริสึ น่าผิดหวังจริงเพื่อนๆของเธอต้องมาโดนคนพวกนี้เล่นงานเหรอเนี่ย แกว่งเร็วกันเหมือนเสาเลยแฮะ ถือว่าตัดสินใจได้ดีสำหรับคู่ต่อสู้ระยะประชิด แต่ฉันก็ยังได้เปรียบอยู่ดีนั่นแหละ ถึงเธอจะยิงได้แต่ก็เล็งฉันไม่ได้ เล็งไม่จำเป็นหรอกค่ะ ลุยเลย อย่าพยายามมากเกินไปนะหึเดี๋ยวนะ นี่เธอกำลังจะยิงเหรอ ยิงระยะนี้นี่นะ ไม่เล็งมาที่ฉัน แต่เล็งไปที่พื้น บ้าไปแล้วเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นไม่ใช่แค่ฉันโดนยิง แต่เธอก็ ลำแสงทำลายล้าง อลิซึควันเต็มไปหมดเลย พื้นยุบลงไปเลย อลิซึเจอตัวแล้ว ร่างกายเสียหาย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฉันขอถอนกำลังค่ะ ครูแบกเอง คุณครูเร็วเข้าเถอะค่ะ หัวหน้า เป็นไรหรือเปล่าคะ อย่าบอกนะคนที่เข้าไปอยู่ในซากพื้นนั้น เมื่อกี้ฉันเห็นอลิสึ สภาพเธอดูแย่มากเลย ฉันว่าหัวหน้า เด็กของเราคงจะเป็นแบบ เรียกใครว่าเด็กคะ อุ๊ย ว้าว นี่แหละหัวหน้าของเราดูสิ ไม่เป็นไรเลย พวกเธออยู่ข้างใครกันแน่ฮะ ตอนนี้เรา ตอนนี้อลิสึอยู่ในสภาพสูญเสียพลังต่อสู้ เราไล่ตามไปเลยดีไหม บาดเจ็บหนักขนาดนั้นน่าจะไปที่ห้องพยาบาลนะ ห้องพยาบาลมิเลเนียมมีตั้งหลายสิบห้อง แต่น่าจะหาตัวเจอไม่ยาก หัวหน้า อ่า ช่างเถอะ ยุติการไล่ล่ากลับกันได้แล้ว ได้ทำลายอะไรบ้างรู้สึกปลอดโปร่งขึ้นเยอะ ก็เราทำตามเป้าหมายสำเร็จแล้วนี่ ฉันพอจะรู้เหตุผลที่ลิโอสนใจชมรมพัฒนาเกมแล้วล่ะ อีกอย่าง สงสัยเกี่ยวกับคุณครูใช่ไหม ไม่ใช่ซะหน่อย ฉันเข้าใจค่ะ ก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ ชมรมนั้นมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย อยาก อย่างนี้แสดงว่าคุณครูก็ชอบแบบ ถือเป็นเรื่องที่ดีของหัวหน้านะ หยุดพูดได้แล้วโว้ย ถ้าจะพูดอะไรไร้สาระอีกคราวหน้าฉันจะตอบด้วยเสียงปืนนะ เฮ้ย ทั้งครูทั้งชมรมพัฒนาเกม ฮึ ตั้งตารอเลย ว่าจะต้องชดใช้เรื่องที่เรียกฉันว่าเด็กน้อยด้วย ใช้แยงไปเยอะจนปวดหัวแล้วไปกินบะหมี่กันเถอะ ค่ะ เห็นด้วยเห็นด้วย หัวหน้ากำลังโตนี่นะ ไม่ให้มันน้อยๆเถอะเว้ย